โอเค มาเดี๋ยววันนี้ เฮียจะมาแนะนำพวกเราในเรื่องของวัสดุกรองชิ้นใหม่ล่าสุดนะตัวนี้เราเรียกว่า TDM นะวัสดุกรอง TDM เป็นลักษณะเป็นก้อนรูปร่างคล้ายๆดอกไม้อะไรบางอย่าง นะไม่แน่ใจ ก็ใน1ก้อนเนี่ยปริมาตรก็คือ 1.5 ลิตรลิตรครึ่งนะครับเรา ขายอยู่ที่ราคาปลีกอยู่ที่ก้อนละ190 บาทโอเคนะครับนั้นเบื้องต้นก็คือเดี๋ยวเฮียจะบอกว่าการใช้งานของมันนั้นเป็นยังไงเนาะดูลักษณะการใช้งานก่อนเอาง่ายๆว่า ให้คำนวณจากปริมาณของ น้ำของบ่อลูกค้าที่มีอยู่อย่างเช่น มันจะมีขั้นต่ำ ในการใช้งานอยู่คือประมาณ 1.5% ของปริมาตรน้ำทั้งหมดขั้นต่ำ 1.5 แล้วก็ขั้นต่อมาจะเป็น 3% ขั้นต่อไปจะเป็น 6% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้ดูว่าบ่อลูกค้านั้นเนี่ยมีปริมาณที่เท่าไหร่แล้วก็ให้คำนวณตามไป นะ ในปริมาณ1ตันเนี่ยจะใช้อยู่ 10 ก้อน เป็นอย่างน้อยนะแล้วก็ถ้าเป็นที่ 3% ก็จะอยู่ที่ 20 ก้อนถ้าเป็น 6% อยู่ที่ 40 ก้อน นะครับให้เราคำนวณไปประมาณนี้ก่อนนะส่วนวิธีการวางนั้นเนี่ยก็คือ วางตามรูปร่างแบบนี้ถ้าน้ำไหลจากด้านล่างขึ้นข้างบนหรือลงบนลงล่างเนี่ยก็ให้วางแนวนี้เรียงเรียงเรียงต่อไป นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของวางน้ำไหล เป็นแนวราบ ก็ให้ระวางอย่างนี้ต่อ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 ไป นะซึ่งรูป นะแล้วก็วิธีการเรียงเนี่ยเฮีย ได้ใส่ไว้ในอัลบั้มของ โชกุนสตาฟนะเป็นอัลบั้ม TDM ให้พวกเราลองเข้าไปดูนะครับลองแนะนำลูกค้าดูเพราะเป็นวัสดุที่มีความคงทนนะอายุการใช้งานอย่างน้อยเนี่ยก็ 3 ปีก็คือการสึกหรอเนี่ยจะช้ากว่า พวก หินภูเขาไฟแล้วก็ เปลือกหอยนางรม นะครับเพราะนั้นปริมาตรที่ใช้เนี่ยมันจะน้อยกว่านะบางทีราคาต่อชิ้นเนี่ยอาจจะดูแพงกว่าเราต้องอธิบายให้ลูกค้า เข้าใจว่าอย่างสมมุติเราใช้ หิน นะครับอยู่ที่ประมาณ เป็นคำนวณออกมาแล้วเนี่ยประมาณ50 ลิตรในช่องกรองแต่เราใช้เจ้า TDM เนี่ย จาก50 ลิตรของหินเราใช้แค่25หรือ30 ลิตรเท่านั้นเอง นะดังนั้น ราคาอาจจะสูงกว่าต่อชิ้นแต่ว่า ใช้ปริมาณที่น้อยกว่าอันนี้เราลองอธิบายให้ลูกค้าดู ชิ้นละ190 บาท โอเค